คุณป้าอำพรค่ะ ถามเรื่องของการถูกบุกรุกที่ดิน สวัสดีค่ะคุณป้าคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านจ้ะ
ค่ะ คุณป้า มีที่ดินเป็นโฉนดเหรอคะ
ค่ะ
หรือว่ายังไงคะ
เป็นโฉนดค่ะ ซื้อเป็นที่จัดสรรนะคะ
อืม
มันยาวเป็นร้อยร้อยแปลงเลยอะค่ะ เขาก็ลักทำหมดตลอดเลยค่ะ แต่ของฉันมีมีอยู่ไร่เดียว
หนึ่งที่ไหนอยู่ที่ไหนเนี่ย
หมายความว่ายังไง
แล้ว
ที่
แล้วจะต้องทำ
ที่เราอยู่ที่ไหน
นครนายกค่ะ
ที่ดินอยู่นครนายกไปซื้อที่จัดสรรมา
เป็นร้อย
หนึ่งไร่
ค่ะ
แปลง
หนึ่งไร่ใช่ไหม
ค่ะหนึ่งไร่ค่ะ
แล้วตอนนี้
แล้วเขาก็รักรักทำอ่ะ
หมายถึงมีคนบุกรุกเข้ามาทำทำอะไรทำทำเขาทำอะไรครับ
ทำทำนาค่ะ
อืม
ทำนาบุกรุกเข้ามาเลยเหรอแล้วเราไปแจ้งความไหม
ในที่ดินของเรา
ยังไม่ได้แจ้งค่ะ
โอ
สี่สิบกว่าปี
้
เขา
แล้วค่ะ
เอ้า
เดี๋ยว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 หมายถึงอะไร เขาทำนาในที่เรามาสี่สิบปีอะคะ
ค่ะเขาทำนาในที่เราสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ย
โฉนดยังเป็นชื่อเราอยู่หรือเปล่าล่ะครับ
ยังเป็นชื่อเราค่ะ
อืม
เราเช็คเมื่อไหร่อะครับที่ว่าเนี่ย
ก็ไปเสียค่าที่ดินทุกทุกปีค่ะ
เขาเรียกภาษี
อ๋อ
เสีย
มาทุกทุกทุกปีใช่ไหม
ค่ะ
อ่าที่โทรมาถามจะถามว่า
จะต้องแก้ไขยังไงฮะที่ไม่ให้เขามาทำทำนาในที่เราอะค่ะ
อืม
ไปแจ้งความก่อนก่อนอื่นต้องไปแจ้งความก่อนครับ
ค่ะ
อืม ไปแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะบุกรุก
ค่ะ ค่ะ
แจ้งความดำเนินคดีบุกรุกเมื่อเขาถูกแจ้งความคดีฐานบุกรุกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีมันมีโทษจำคุกถึงสามปีนะบุกรุกกันทั้งกลางวันกลางคืนก็ห้าปีนะ
อืม
ค่ะ
เพราะงั้นพอเขาถูกแจ้งความดำเนินคดีเขาจะต้องออกไปไหมล่ะป้า
ค่ะ
เขาก็ต้องออกใช่ไหมถ้าไม่ออกก็โดนจับโดนดำเนินคดีใช่ไหมบุกรุกมันยอมความได้นะป้านะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นป้าก็ต้อง แจ้งความดำเนินคดีถ้าป้าปล่อยทิ้งมาไว้ป้าบอกว่าเขามาแล้วป้ารู้ตัวตนคนทำไหมรู้ไหม
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใครทำ
อืม
ค่ะแล้วเขาเขาก็ให้คนอื่นเช่าต่อไป
โอ้โห
อ่
แน่
ปีละหก
า
ใช่
พัน
แล้วป้ารู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ไปไปบ้านผู้ใหญ่ค่ะ
ล่ะแล้วยังไงผู้ใหญ่เล่า
ไปบ้านผู้ใหญ่
ป้าแสดงว่าป้าพอมีข้อมูลอยู่จะพอพอรู้และสืบสาวราวเรื่องได้ว่าใครเป็นผู้ รุกเข้ามาในที่นี้แล้วเขาให้ใครเช่ามันก็สืบได้อยู่แล้วดังนั้นโอเคเอาตามที่ป้าว่า
อืม
ป้าถามว่าทำไงก็ไป
แล้ว มีมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อ่า
เรื่องนี้จบแล้วเหรอ
ก็ที่ ที่ <laughs> ยังค่ะยังยังยังฟังคุณถนอมอยู่ค่ะ
จบไปยัง อ่าป้าครับ ป้าบอกว่าเขารุกมาสี่สิบปีเนี่ยถ้าเขาไปร้องครอบครองปรปักษ์นั้นเขาควรจะได้ไปตั้งนานแล้วนะป้า
ค่ะ ค่ะ
ใช่
นะ
สิบปีก็ได้
ค่ะ
ยังมีความโชคดีอยู่บ้างถ้าเขายังไม่ร้องโฉนดยังเป็นชื่อป้าเขาถึงเรียกประเมินภาษีเนี่ยครับใครบอกว่าภาษีที่ดินไม่ดี
แล้ว
ค่ะ
เห็นบ่นกันจังถูกเรียกเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยบ่นกันจังเลยทำไมต้องเก็บทำไมต้องเสียทำไมต้องเสียทำไมต้องเก็บ
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเขา
ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะป้านะ ข้อดีของเรื่องนี้เนี่ยทำให้หลายคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีที่ดินอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้
ได้รู้เพราะท้อง
ค่ะ
ถูกเรียกเก็บ
ที่เนี่ยเขาเรียกเก็บภาษีมา
อือฮึ
มีคนคนหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พ่อเขาโอนให้โดยที่เขาไม่รู้ตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าเขาเป็นลูกเขย
ค่ะ
พ่อตาโอนที่ให้หนึ่งไร่
ค่ะ
แล้วพ่อตาพ่อตาไม่
ที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ได้บอก
แล้วก็ตัวเองก็เลิกลากับลูกของพ่อตา แล้วก็ไม่รู้เรื่องแล้วเร่ร่อนด้วยนะคนคนนี้ที่
ค่ะ
โอ้โห
โทรมาถามเราเนี่ย
โชคดีไปเลย
ค่ะ
เป็นคนเร่ร่อนอยู่ๆก็มีทางเทศบาลทางอบตเนี่ยแจ้งมาว่าให้ไปเสีย
ค่ะ
มันเสียค่าภาษี
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าไม่มีกฎหมายนี้แกจะรู้ไหมแกมีที่หนึ่ง
ค่ะ
เขาไม่มีไม่รู้ว่าตัวเองมีทรัพย์สิน
ไร่เมืองนนท์น่ะและราคาเท่าไหร่
จริง
เออ
อืม
ป้าก็ยังรู้ได้ว่าโอเคเขายังไม่ครอบครองปรปักษ์
ค่ะ
ป้าไปแจ้งความดำเนินคดีเสียนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเขายึดครอบครองปรปักษ์อ้าวสุดท้ายเรื่องป้าอีกเรื่องสุดท้ายเรื่องอะไรครับ
ค่ะ เอ่อเรื่องเรื่องผ่อนที่อะค่ะผ่อนเดือนละพันเป็นที่จัดสรรอีกเหมือนกันค่ะ
อือหือ
ครับ
ทีนี้ก็ ก็ผ่อนมาเป็นสิบปีแล้วแต่เขาก็ไม่โอนให้สักทีเนี่ย
เขาผ่อนยังไม่หมดนะ
ผ่อนหมดแล้วค่ะ
ผ่อนหมดแล้วแต่ยังไม่โอน
แล้วแล้วไปหาเขาเขาก็หลบหน้าไม่ให้เจอหน้าเลย
แล้วโฉนด
พวกเราก็
โอเคป้าอยู่ที่ไหน
พวกเราก็ไหลแปลง
อยู่นครนายกเหมือนกันเหรอ
นครนายกอีกเหมือนกัน
โอเค
นครนายกอีกเหมือนกันค่ะ
ป้า ป้าไปไปไปป้าแล้วป้าอยู่ ป้าก็ไปป้าโทรไปที่อัยการหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดป้าครับป้าจดเบอร์นี้เลยหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดป้าโทรหาอัยการแล้วก็ขอคำปรึกษาแล้วก็
หนึ่ง
เอาเอาชื่อของผู้ขายนะกับ
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
ใช่ครับชื่อผู้ขายกับชื่อของผู้เสียหายเนี่ยรวมกันให้อัยการเรียกผู้ขายมาเจรจานะครับเพื่อให้มีการโอนกันถ้าว่าผ่อนชำระกันหมดแล้วนะป้านะเอาตามนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วที่ที่